นั้นประมาณปีอะไรครับถ้าลุงอ้อนเขารู้จักตอนปีหกหนึ่งก็ประมาณนั้น
เนี่ย ครับผม
เหมือนกันพอๆ
อาจจะหลังเขาหน่อยเพราะเขาใช้ลุงอ่อนก็ใช้มาก่อนแล้วไง
ก็หกหนึ่งหกสองว่ากันนั้นครับผม
ครับผมครับผม
แล้วตอนที่เรานำมาใช้นะครับตอนนั้นเรามาใช้แล้วทุเรียนของเรานะมันเกิดอะไรที่ผิดหูผิดตาเพิ่มเติมจากที่เราเคยใช้อย่างอื่นมาครับ
ก็ที่เท่าที่ใช้ก็คือคือมันไม่ต้องใช้หลายตัวครับเพราะว่ามันก็ลดต้นทุนด้วยอะไรด้วยอย่างนี้ครับครับผม
ก็ถือว่าถูกใจแล้ว
ครับผม
ดังนั้นเมื่อพอมาในช่วงนั้นน่ะเรามาใช้แล้วสิ่งที่เราดูแลโดยตลอดของต้นทุเรียนเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้างครับที่ผลิตภัณฑ์สามเกลอยุคนั้นหรือคู่หูมหัศจรรย์ใช้แล้วเห็นเป็นประโยชน์กับเราครับ
ก็ผมว่ามันก็พวกใบอะไรลูกอะไรเขาก็ก็สวยดีครับ
เพราะว่าเราใช้มาโดยตลอด
ใช่ใช่
เราก็คุ้นตากับความดีงามของเขาใช่ไหมครับและตอนนั้นนี่ผลผลิตเป็นไงครับตอนที่ใช้มาเรื่อยๆนั่นนะผลผลิตดีไหมมันสวยงามอย่างไรบอกผมนิดนึงเถอะ
ใช่ ครับผม ก็ก็สวยครับสวยสวยสวยอยู่
รูปทรงเป็นไงครับ
รูปทรงก็ได้ไซส์ได้นั่นครับแล้วครับ
น้ำหนัก
ครับผมแล้วน้ำหนักก็อยู่สามโลสามโลสามโลครึ่งอะไรประมาณนั้นครับ
น้ำหนักเป็นไงครับ โอ้ก็ถือว่ามาตรฐานเลย
ครับผม
ถูกไหมครับแล้วก็การดูแลรักษาเนี่ยก็ยุ่งยากไหมครับตอนนั้นที่
ไม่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 มีไม่ยุ่งยากเพราะอ่า
ไม่ยุ่งยากนะ เราก็ดูแลกัน
ครับผม
ได้ง่ายๆ
ครับ
เอาละครับปีเนี้ยนะครับ ยุคใหม่เนี่ยนะครับบริษัทได้ทำการที่เรียกกันว่าพัฒนาสูตรนะครับปรับปรุงขึ้นมาเขาเรียกกันว่าสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่พี่ทุยได้ใช้หรือยังครับ
อ๋อใช้แล้วครับตั้งตั้งที่เจ๊ก็เอามาเปลี่ยนให้ครับน่าจะเดือนอะไรมกรานะ
เดือนมกราคมหกแปดเนี่ย
มกราครับครับผม
นี่ก็ประมาณเกือบปลายเดือนกุมภาแล้วถูกไหมครับก็ใช้มาเกือบสองเดือน
ครับผม อ่ารวมเกือบสองเดือนแล้วครับครับ
เกือบสองเดือนนะครับตอนที่เอามาใช้นะครับตอนนั้นเราเอามาใช้ช่วงที่ต้นทุเรียนของเราเนี่ยตอนมันเป็นดอกหรือเป็นอะไรครับ
ก็ตอนนั้นก็เริ่มเป็นดอกแล้วครับ
ครับผม
ครับเริ่มเป็นดอก
ส่วนไอ้ตัวสิบปีล่ะครับก็ใช้เหมือนกันก็เป็นดอกพร้อมๆกันและไอ้ตัวห้าหกปีนั่นแหละครับที่สองร้อยกว่าต้น
ก็ใช้ใช้เหมือนกันครับ ครับผม ผมใช้ใช้หมดเลยครับเพราะตะกี้ครับใช้ทั้งแปลงเลยไง
ใช้หมดเลย ห้าหกปีนั่นถือว่าเป็นสอนเป็นหรือเปล่าครับหรือว่า
ก็ปีนี้ปีสองครับ
อ๋อเป็นครั้งที่สองแล้ว
ครับผม
และดีกว่าปีแรกยังไงครับต้นห้าหกปีที่มีสองร้อยกว่าต้นใช่ไหมครับ
ครับ
มันมีลักษณะเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับที่เราเข้ามาใช้
ก็เขาก็ออกเกือบทุกต้นนะครับมีน้อยต้นที่ว่าจะไม่ที่ยังไม่เป็นยังไม่ออก
อืมสองร้อยต้นนี้ออกสักกี่ต้นกันครับ
ก็ได้ร้อยดอกเป็นร้อยแล้วครับ
เป็นร้อยเลยนะ
ร้อยกว่าต้นครับ
ถือว่าดีใจไหมครับมันออกครั้งที่สองนี่มัน
ก็ก็ระดับหนึ่ง
มากกว่าครั้งแรกไหม
ครับมากกว่าครับมากกว่า
มากกว่าครั้งแรก
ครับผม
ก็นี่ถือว่าก็มีผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาช่วยดูแลเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับตอนนั้นของเราเป็นไฟท็อปอะไรไหมครับ
ครับ เป็นครับมีเป็นครับ
และพอเราใช้ผลิตภัณฑ์แล้ว
ก็ช่วงนี้ช่วงนี้ไม่มีไม่เป็นครับไม่เป็นเป็นก็เป็นน้ำไหลธรรมดาครับถึงเวลาเขาก็แห้งไปเองครับ
ไม่มีไม่เป็นแล้วนะครับ ครับ แห้งไปเองนะครับก็ถือว่าเป็นความสุขใจอย่างหนึ่งถ้าทั้งหมดเนี่ยครับขนาดเนี้ยที่เราเห็นชัดที่สุดเนี่ยการที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์สูตรใหม่เนี่ยนะครับอะไรที่เราเห็นชัดที่สุดในขนาดนี้ครับในระยะเวลาเนี้ยปลายเดือนกุมภาพันธ์อย่างนี้
เห็นชัดเลยครับเออก็ลูกเขาก็ก็อย่างที่อาจารย์เห็นเนี่ยครับ
ครับ ลูกเขาเป็นลักษณะยังไงครับ
ก็ก็ถือว่าสวยอะครับ
สวยนะ
ถือว่าโอเคครับโอเคอยู่
คราวนี้เขาเรียกลูกขนาดอะไรครับ
อันนี้ก็มันจะโตกว่าไข่ไก่หน่อยนะครับ
โตว่าไข่ไก่แล้วนะครับ
รุ่นนี้ก็เริ่มเยอะเริ่มโยงยังไม่ถึงกระป๋องนมมีกระป๋องนมบ้างบ้าง
ป๋องนม ป๋องนมได้ไหม
ก็ถือว่าอยู่ในช่วงกำลังโยงใช่ไหมครับเขารู้สึกว่าจะแน่นกิ่งเลยนะฮะ
ครับ อันนั้นเยอะไป
เยอะไปนะครับ
<laughs> เดี๋ยวต้องเอาออก
ครับถ้าโดยรวมแล้วก็หมายความว่าเป็นที่พอใจ
ครับผม
เออผมถามนิดนึงไอ้สูตรใหม่นี่เราใช้เป็นยังไงบ้างครับสามารถจะทำอะไรได้บ้างมันเปลี่ยนแปลงกับอย่างเดิมยังไงบ้าง
ก็ผมก็ใช้พ่นลูกพ่นอะไรผมก็ใช้ตลอดครับไม่มันก็ไวครับไวละลายดีไม่มีไม่มีไม่มีตกตะกอนไม่มีอะไรครับ
ใช้ง่าย ร่วมกับยาอย่างอื่นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไม่เหมือนก่อนเมื่อก่อนยังมีเป็นวุ้นเป็นนั่นนะถ้าจะเป็นยาพวกนี้ตอนนี้ไม่เป็นตอนนี้รู้สึกไม่เป็น
ไม่เป็น ไม่ติดหัวฉีดแล้วนะ
ไม่ติดไม่ติด
โอ้โหเป็นการใช้สะดวกขึ้น
เมื่อก่อนมันจะเกิดที่หัวดูดนะหัวดูดไอ้ปั๊มพ่นยาเนาะแต่นี้ตอนช่วงนี้ว่าไม่ไม่เป็นอ่ะ
ครับ ก็เรียกว่าสบายใจขึ้น
ครับผม
ใช้ง่ายขึ้นนะครับ
ครับใช้ง่ายใช้ง่ายแล้วก็ขนย้ายง่าย
ที่ไม่ต้องกังวล อ่าฮะอ๋อนี่นี่ดีใจตรงขนย้ายง่ายนะครับเมื่อก่อนต้องแบกเป็นขวดเป็นอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้สองซองก็ถือว่าสบายเลยน้ำพันลิตรนี่ก็ถือว่าอยู่ได้เลยนะครับเอาละครับถ้าปีนี้ถ้ามองถึงเรื่องของผลผลิตถ้าโดยสายตาของเราเห็นว่าทุเรียนปีนี้หลายสวนเขาบอกว่าทำยากคือยังไงครับ
สองซองครับ สามพันลิตร ทำยากคือมันดอกมันไม่พร้อมกันครับธรรมดาชาวสวนเนี่ยถ้ามันออกมาพร้อมกันมันก็ถือว่าทำงานง่ายอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ
แต่นี่เขาออกแบบออกแล้วบางทีก็ออกตามอีกบางทีบางต้นก็ไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยหลายรุ่นต้นหลายรุ่นคือก็ทำงาน
หลายรุ่น
อ๋อ
ยากเนาะ
ทำงานยากก็อันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องสภาวะอากาศหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อ
ครับ
เอาละครับนี่ก็ถือว่าสูตรใหม่ก็ใช้ง่ายถูกไหมครับ
ครับใช้ง่ายใช้ง่าย
ใช้ง่ายช่วยบอกพี่น้องทั่วประเทศทีนะครับว่าการใช้ง่ายการลดต้นทุนมันเป็นอย่างไรกับผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ช่วยบอกพี่น้องด้วยครับ
ก็สำหรับผมนะก็อันดับแรกคือผมว่ามันลดต้นทุนได้เยอะเพราะไม่ต้องไม่ต้องผสมอะไรไง
ครับ
<laughs> ก็ใช้ของเขาสองตัวแล้วก็ถ้าเราอยากผสมก็ผสมได้ครับแต่ว่าอยู่ที่อยู่ที่เราไงแล้วก็ผลลัพธ์ก็ก็แบบที่เห็นนี่แหละครับ
ชัดเจนนะครับว่าผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นในฐานะของพี่ปนัดดาครับในฐานะผู้ที่มาเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์แล้วก็เรียกว่าพี่น้องเกษตรกรก็รอความหวังครับจากการทำการเกษตรเพื่อได้ผลกำไรเป็นยังไงบ้างครับเรียนเชิญครับ
ก็อยากจะบอก ชาวสวนเกษตรกรทุกท่าน คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนไคโตซานโดดเด่นของเขาคือละลายง่ายใช้ง่ายเห็นผลทันใจ แล้วก็ผสมได้ทุกยาฆ่าแมลงต่างๆแต่ต่อไปของเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ดีมาสู่เกษตรกรต่างๆเราก็ขอให้ท่านมองคู่หูมหัศจรรย์ไว้ในใจของท่านนะคะต่อไปผลผลิตจะเพิ่มทุกท่านเลยค่ะทุกสวนเลยค่ะขอให้ใช้คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนไคโตซานนะคะ
โอ้โหนั่นคือพลังใจของที่ปรึกษาและกำลังใจของนักการเกษตรครับที่สามารถเปลี่ยนแปลงนะครับการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็ใช้นะครับไม่มากแต่ว่าบ่อยๆนะครับสม่ำเสมอเป็นเรื่องสำคัญเกษตรกรท่านใดนะครับที่อยากจะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วก็ใช้ง่ายใช้สะดวกนะครับไม่ต้องมากเรื่องไม่ต้องมากความทำง่ายอย่างเนี้ยเกษตรกรยุคใหม่ชอบใจแน่ๆดังนั้นพี่น้องครับถ้าท่านใดที่ยังลังเลลังใจนะครับ ก็ขอให้นึกถึงสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ไว้ด้วยที่สำคัญครับของดีมักมีของเลียนแบบของเลียนแบบก็จะทำให้ท่านทั้งหลายนะครับตกลงไปในความรู้สึกที่มันรู้สึกช้ำชอกใจกับการเกษตรก็อย่าซ้ำเติมกันเลยครับของที่เลียนแบบขอให้ใช้ของจริงนะครับแล้วก็มีความจริงใจต่อกันกับนักการเกษตรทั่วประเทศวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนต้องขอขอบคุณเจ้าของสวนนะครับและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ทั้งสองท่านขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
โอกาสหน้าจะพาทุกท่านไปชมสวนที่ใช้สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่อย่างที่เรียกกันว่าเต็มอกเต็มใจกับผลผลิตวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเย้